สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้เราพบกันใน episode ที่ หกสิบเก้า นะครับ ท่ามกลางดราม่าภาษี
ครับผม
crypto เมืองไทยนะครับ
ใช่ครับผม
คุณไหมเตรียมเอกสารเรียบร้อยยังครับ
เรียบร้อยครับผมไม่มีปัญหา
อือหือ
คิดง่ายนิดเดียวครับผม
ทำไมล่ะครับ
อ่ะขาดทุนไม่ต้องเสียภาษีครับ
อ๋อ โอเค โอเค ช่วยได้เยอะนะครับเนี่ย
<laughs>
มี มีแต่ขาดทุนนะครับ
ครับผมตัวไหนที่กดกอดไว้ก็พยายามปล่อยออกไปนะครับผม
อืมเออเออใช่ใช่ใช่เรา
จะได้ขาดทุน อ่า
เราชอบการขาดทุนรอบนี้ซะแล้วนะครับ
ใช่ไหม อ่า อย่าอย่าไปกอดตัวขาดทุนไว้ขายตัวได้กำไรไปละคุณตั้ง
เรียบร้อยเลยครับ แบบนั้นเข้าทางสรรพากรเลยครับ
<laughs>
แม่
แต่รู้สึกว่าตอนนี้ก็ก็ยังไม่รู้นะคุณตั้งนะว่าเขาจะคิดภาษีแบบไหนนะ
ครับ ยังไม่ชัดเจนนะครับ
ยังยัง
อืม เพราะฉะนั้นถ้า ถ้ามี ตัวขาดทุนนี่จะถือเป็นเรื่องดีใช่ไหมครับ
ถือเป็นเรื่องดี
โอเค คลายเครียดได้บ้างนะครับ
<laughs> พอจะเริ่ม
เพราะว่า อืม
พอจะเริ่มถ้าเริ่มคิดภาษีนี่คุณตั้งก็จะย้ายประเทศหนีละ
โอ้ อยู่ไม่ได้แล้วครับ อย่างนี้ อืม
ครับผมอืมใช่
รายการขาดทุนมันเยอะจัด <laughs> อยู่ไม่ไหวแล้วครับ
<laughs>
ไป เราไปตลาดหุ้นไทยก่อนนะครับ
อืม
มังกี้กับ เค ที แล้วเดี๋ยวมาดู ผลการเทรดที่ค้างจากวีคที่แล้วมานะครับ โอเค งั้นเริ่มที่มังกี้เลยนะครับ
ครับผม ครับผมอ่าได้ครับ ดูมังกี้สัปดาห์ที่ผ่านมาของพอร์ตเจ็ด SET ร้อยนะครับผม ก็จะมี สิบตัวนะครับผม ก็มีซื้อขาย เปลี่ยนตัวอยู่เหมือนกันครับผมเพราะว่าตลาดเนี่ยตลาด มีช่วงที่ตลาดเปิดแล้วก็มีช่วงซื้อขายออกไปที่สลับเปลี่ยนตัวแต่ตอนปัจจุบันนี้ก็ปิดไปแล้วนะครับผม ถ้ามีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่ก็รู้สึกว่าถ้ามีขายออกก็ไม่ไม่มีซื้อเข้า นะคุณตั๊กอ่า สัปดาห์ที่ผ่านมานี่พอร์ตเจ็ดก็จะมี ลักษณะตามนี้เลยคุณตั๊ก นะครับอืมเนี่ยมีมีตัวนี้ซื้อเข้ามาช่วงนี้นี่ นะครับผมอืมพอร์ตเจ็ดพอร์ตสาม ก็จะมีอยู่อย่างนี้เลยนะครับพอร์ตสาม
อืม ตัวนี้สวย
ยังอยู่คล้ายๆเดิมใช่ครับผม ตัวนี้ยังอยู่ ยังอยู่เบมเข้ามาใหม่นะครับผมนี่ ช่วงจังหวะเข้ามา อ่า ช่วงนี้ บี ซี พี เข้ามา อาร์ ซี แอล เข้ามาใหม่ Syntec เข้ามาใหม่ ครับผม เอส ที เอ เข้ามาใหม่ เต็มพอร์ตนะครับผม
อืม
ประมาณอย่างนี้เลย ของมังกี้ตอนนี้ก็เป็นตลาดปิดอยู่นะครับผม อ่า
ครับ
เดี๋ยวผม พามาดูในส่วนของ อ่า สตรีมมิ่งเลยนะคุณตั้งมาสตรีมมิ่ง
ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไง ครับผม ดูของพอร์ตเจ็ดคุณตั้งพอร์ตเจ็ดสตรีมมิ่งเนี่ยครับพอร์ตเจ็ดของผม
ครับมาแล้วครับ
โอเคก็มีอยู่ครบ สิบตัวล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ขาย พี ที จี ไปตัวนึงนะครับผมเหลือเก้าตัว บริษัทนี้ก็ไล่มาตามนี้เห็นเลยครับ อืม ก็โดยรวมยังขาดทุนอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของทั้งพอร์ตนะครับ หมื่นเก้า ตรงนี้ ส่วนพอร์ตสาม ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ยังมีอยู่ พอร์ตสามพอดูได้หน่อย
อืมอืม
อืม ก็มีตัวที่เข้ามาก็คือตัวนี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับผม นะฮะแล้วก็ล่าสุดนี่ขายตัวนี้ไป วี ไอ เอช ตัวนี้ไปตัวนึงนะครับผม อืมที่เหลือยังอยู่ลักษณะเหมือนเดิมหมดอย่าง ส่วนท้ายแค่ที่เกิดขึ้นก็มีค่อนข้างเยอะอยู่ในสัปดาห์ ที่ผ่านมา นี่พอร์ตเจ็ดนะครับนี่ผมพอร์ตเจ็ด โอเคที่ผ่านมาพอร์ตเจ็ดก็มาซื้อแบงเข้า นะก็ขาย ดี แท็ก ออกไป ขาย พี ที จี ออกไป สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผม แล้วก็จะมีพอร์ตสามพอร์ตสามเยอะนะ ครับผม พอร์ตสามนี่ อันนี้ขาย เอ ที ออกไปนะครับผม แบงซื้อเข้ามา บี ซี พี ซื้อเข้ามา ขาย F Smart ขาย Netbay ออกไป ซื้อ อาร์ ซี แอล เข้ามา ขาย Sabina ไป ขาย Sky แล้วก็ซื้อ เอส ที เอ เข้ามา เราก็ทำตามนี้เลยครับ ซื้อ Syntax เข้ามา Synnex เข้ามา แล้วก็ขายล่าสุด ขายของ วี ไอ เอช ไป ประมาณนี้ ของ Monkey ก็ ตอนนี้ตลาดปิด ในสัปดาห์หน้าก็คิดว่า ถ้ามีการซื้อขายก็คงมีแต่ขายออกอย่างเดียวไม่มีซื้อคุณตาจะเป็นลักษณะนี้ของ Monkey นะครับผม Monkey ก็มีประมาณขนาดนี้ครับผมของ Monkey ตลาดปิดอยู่นะครับคุณตา
ครับ
มาดู เค ที บ้างครับผมเป็นไงครับ
อ่าพาดู เค ที นะครับ
ครับ
เค ที ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวหุ้นนะครับ เนื่องจากตลาดปิดนะครับ ตลาดคือดูด้านบนนี้นะครับ เป็น Market Filter ที่ ยังชี้อยู่ว่า เค ที จะยังไม่ซื้อหุ้นเข้านะครับ แต่ก็แนวโน้มก็เหมือนกับใกล้เปิดแล้วมั้งครับ
อืม
นะครับ ลุ้นกันต่อสัปดาห์หน้านะครับ
ใช่
Advance ยังอยู่ อี เอ ยังอยู่นะครับ ก็ ไม่มีสัญญาณขายนะครับ แล้วก็ตลาดปิดก็ไม่ซื้อเข้านะครับ ในเซ็ตสองร้อย
ครับ
ก็ตามนี้เลยนะครับ เอ พี ยังอยู่นะครับ อ่า ก็จะมีหุ้นอยู่
อืม
ประมาณนี้ นะครับ ผมพามาดู transaction ของ เค ที นะครับ เค ทีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไม่มี
ครับ
transaction นะครับ พอร์ตเจ็ด SET ร้อยไม่มีการซื้อขาย
ไม่มีซื้อขายครับ
พอร์ตสาม ไม่มีเช่นกันนะครับ
ครับผม
Streaming พอร์ตเจ็ด มีหุ้นสองตัวนะครับ run trend อยู่
ครับ
พอร์ตสาม มีหุ้นห้าตัวนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ผมพูดถึงเรื่อง อ่า result ของ เค ที ต่อเลยนะครับ
อ่าครับผม
ที่ผ่านมา ที่ผ่านมาหนึ่งปีนะครับ ที่เราเทรดกันมานะครับ นี่ผมขอพูด result ให้ดูนิดนึงนะครับว่า ตามนี้นะครับ เวลาเราบันทึกการซื้อขายเนี่ยที่ realize ไปแล้วนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็คือพอร์ตเจ็ดเขาก็จะบันทึกไว้ว่า วันที่ซื้อวันที่ขายกำไรขาดทุนเท่าไหร่ นะครับ ตามนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็พอร์ตสาม SET SET สองร้อยของเราก็เช่นกันนะครับ พอร์ตสามเนี่ยเดินมาได้สาม quarter นะครับ
อืม
สาม quarter นะครับ ทีนี้ ส่วนที่จะให้ดูก็คือว่า พอเวลาเรา มีกำไรเนี่ยเราก็ทดไปตรงนี้ใช่ไหมครับว่ากำไรเท่าไหร่เป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
ครับ
ตัวตัวหนังสือสีเขียวนะครับ ว่าแต่ละไม้เนี่ย ตอนที่ออกมาด้วยกำไรเนี่ยเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ตอนที่ออกมาขาดทุนเนี่ยก็แยกกันออกมาแบบนี้นะครับ ขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นะครับ นี่คือไม้ที่ขาดทุนนะครับสีแดง ไม้ที่กำไรก็เป็นสีเขียวนะครับ ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยทำไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ทุกตัวนี้ก็มาเฉลี่ยกันนะครับ สรุปว่า เค ที หนึ่งปีที่ผ่านมานี้เทรดไป สี่สิบแปด เทรดนะครับ สี่สิบแปด เทรด กำไรสิบสามเทรด
ในพอร์ตเจ็ดนะครับอืม
อ่ารวม รวมเลยครับคุณไหม
ครับ
รวมสองพอร์ตเลยครับ สองพอร์ตสี่สิบแปด
อืม
เทรดนะครับ ถ้าเป็นพอร์ตเดียวเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบ กว่านะครับ เค ที จะเทรดปีละ ยี่สิบ กว่าเทรดนะครับ อืม เป็นกำไรออกมาเนี่ย สิบสาม เทรด ขาดทุน ยี่สิบห้า เทรดนะครับ เวลากำไรเนี่ยจะกำไรอยู่ไม้ละเฉลี่ย
ครับ
สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขาดทุนที่ เจ็ดจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ win ที่
อ่า
สามสิบสี่จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ Efficiency หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เราถือหุ้นกัน เฉลี่ยแล้ว ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ก็คือว่านี่เซตปีนี้ขึ้นมา
อืม
สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เซตขาขึ้นนะครับ เราถือหุ้น ไม่เต็มปีนะครับ ถือประมาณแค่เกินครึ่งปีมานิดเดียวเอง
ครึ่งปีอืม
ครับครับ แล้วก็การที่ถือครึ่งปีเนี่ยมันก็มีปันผลเข้ามาส่วนหนึ่ง ก็ได้มาอยู่ประมาณตีว่า สองพอร์ตนี้เงินทุนเขาสองล้านบาท นะครับ สองล้านบาทได้มา สามหมื่น กว่าก็คงประมาณก็ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ดี นะครับ นะครับ ตามนี้เลยนะครับ วิธีการคิดก็ ตามนี้เลยนะครับ นี่คือผลของการการเทรดนะครับ
ครับผม ตรงนี้ก็อยู่อยู่ยังอยู่ใน stat เนาะของคุณตั้งนะเนาะ
อยู่ใน stat พอสมควรนะครับ ผมพามาดูตัว
ครับผม
ย้อนกลับมานิดนึงตัว เมื่อเมื่อตอนที่เราคุยกันเมื่อ ปลายปลายปีหกสามนะครับ ตัว เค ที เนี่ยผล test ของเราเนี่ยอยู่เปอร์เซ็นต์ win ที่ประมาณ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับผม
แล้วก็
มา
Efficiency อยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ ผล test ก็จะเกาะกลุ่มอยู่ประมาณนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ win ที่ สี่สิบ กว่า Efficiency ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ประมาณนี้นะครับนะครับ อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ที่เราคุยกันเมื่อ
อืม
ปีกว่าที่ผ่านมาแล้วนะครับก็ค่อนข้างอยู่ใน stat นะครับ ปีที่ เค ที แย่ๆเลยเนี่ยก็อย่างเช่น ปีนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับเนี่ยก็มีขาดทุนนะครับ เปอร์เซ็นต์ win ก็ตกมาเหลือ สามสิบ กว่าก็มีนะครับ
ครับผม
ก็ นี่ปีนี้แย่เลยปีถ้าถ้า test ที่ปี หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นี่ก็ไม่ดีนะครับ ก็มีมีปีดีและไม่ดีเป็นธรรมดา นะครับ
ครับผมอืม
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมพาดู เค ที ก็มีเท่านี้ นะครับ เดี๋ยวนะ
อืม
เค ที มีเท่านี้นะครับ ทีนี้ ย้อนกลับมามังกี้นิดนึง นะครับ
ครับ
อ่าคุณหมายครับเชิญครับ
ดูมังกี้ใน รอบปีที่ผ่านมาอ่าจะเป็นอย่างนี้อ่าตัวนี้จะเป็นพอร์ตพอร์ตเจ็ดนะตั้งนะ
ครับ
อือฮึ พอร์ตเจ็ดนี่คือ ทั้งหมดนี่ก็คือของพอร์ตเจ็ดนี่ก็ประมาณ อ่าสี่สิบเอ็ดเทรดด้วยกันตั้ง ผมนะก็เปอร์เซ็นต์ win ประมาณยี่สิบเก้า loss ก็เจ็ดสิบเอ็ด อือฮึ efficiency ก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดหก รู้สึกว่าอาจจะขาดทุนนะของปีปีที่ผ่านมาขาดทุนเมื่อปลายปีเนี่ยอยู่ประมาณสักสี่สี่หมื่นอะไรอย่างงี้นะฮะ exposure ก็ค่อนข้างต่ำ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือครองอยู่นะฮะ ถ้า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้ก็น่าจะประมาณสัก เดือนนิดๆรวมๆกันแล้วนะ ตั้งนะ อยู่ประมาณขนาดนี้ อ่าฮะเราเข้าไปเนี่ยไม้นึงเนี่ยจะได้กำไรอยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอออกมาเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ที่ขาดทุนออกมา เฉลี่ยต่อต่อไม้ ของพอร์ตเจ็ดนะครับผม ส่วนของพอร์ตสาม ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับผมเปอร์เซ็นต์ win ก็ พอร์ตสามนี่ก็ประมาณสาม quarter นะคุณตั้งนะ
ครับ
สาม quarter ก็อยู่ประมาณเปอร์เซ็นต์ win อยู่ สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เองอืม ค่อนข้างต่ำอยู่ efficiency ก็อยู่ประมาณลบ หนึ่งจุดหกเก้า ตัวนี้ อ่าฮะก็ก็ยังขาดทุนเมื่อต้นปีเออเมื่อเมื่อสิ้นปีนะครับผม อืม ตัวนี้ exposure ที่อยู่ exposure ที่อยู่ก็ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ประมาณสักเกือบสองเดือนได้ผมคิดว่า แต่ไม้นึงนี่ที่เข้าไปเราจะอยู่ประมาณอ่ากำไรประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตั้ง
อืม
ออกอ่าเวลาแพ้ออกมาก็อยู่ประมาณสัก อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณขนาดนี้ ถามว่าของ อ่ามังกี้ อยู่ใน stat ไหมใช่ไหมคุณตั้งอ่าก็จะเป็นอย่างนี้อ่า
ครับ
ตัวของมังกี้เนี่ย อ่า จาก stat กับจะจากที่ test มาเนี่ยหลุดไปนะคุณตั้งหลุด
อืม
อืม efficiency เนี่ยมันรู้สึกว่าติดลบนะทั้งสองตัวเลยคุณตั้ง อืมแล้วส่วนของเปอร์เซ็นต์ win นี่ อ่าใน stat ที่เราทำกันมาแต่ละปีแต่ละปีนี่รู้สึกว่าอ่า จะอยู่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน up นะคุณตั้ง
ครับ
ของของมังกี้เนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคแต่เราจะได้อยู่ประมาณสักอ่า ยี่สิบ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์น้องตั้งนะ
อืม อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จาก สิบสาม สิบสามเปอร์เซ็นต์ กว่าก็ก็หลุดจาก stat ไปค่อนข้างเยอะเลย ทีนี้ต้องมาดูว่าเออทำไมคิดว่าน่าจะหลุดจาก stat ออกไปได้ อืม ก็ คิดว่าน่าจะเกิดจากตัว หุ้นที่เราเลือกเข้ามาใส่ใน list หรือเปล่าตั้ง ก็อาจจะมีผล
อืม ครับ
ส่วนหนึ่ง อืมอืม ก็ก็ก็ย่อม มีบ้างนะครับผมคุณตั้ง ไม่ใช่ว่าเราจะได้ตาม stat เป๊ะๆนะแต่ไงแต่เดี๋ยวลองดูว่า
อืม
ในปี ปีเนี้ยปัจจุบันเนี่ย โอเคมันจะกลับเข้ามาอยู่ใน stat หรือเปล่านะ
อืม ครับ
จะได้ดูแล้วก็พยายามเทรดให้อยู่ตาม อ่าเขาเรียกว่าเทรดตามระบบ แล้วมาเช็คดูว่าโอเคในระบบที่เรา อ่า ควอนกันมาเนี่ยรู้สึกว่าเออมันจะอยู่ใน stat หรือเปล่า เป็นไปตามที่เรา อ่าออกแบบดีไซน์ไว้หรือเปล่านะตามส่วนนี้ อืม ของมังกี้ก็ หลุดมันหลุด stat หมดนะครับผม
อืม
อืมก็ประมาณประมาณอย่างเงี้ยครับผมก็รอดูปีปัจจุบันละกัน ว่าจะเป็นยังไงต่อไป
อืม ครับลุ้นกันต่อนะครับ
นะคุณตั้ง ลุ้นกันใหม่
อืม
ครับผม
ลุ้นกันใหม่เราไป crypto ต่อนะครับ ท่ามกลาง
โอ้โห
ข่าวร้ายด้านภาษีที่ อ่า ยัง ยังไม่เข้าใจว่าจะไปท่าไหนนะครับ
ภาษี
ตลาดก็
อืม
ก็ไม่ค่อยดีเช่นกัน อันนี้เป็น สามสิบ ชาร์ต อ่า สามสิบ ริบบอนนะครับ ที่พวกเราทำให้เห็นภาพรวมของตลาด
ครับผม
crypto นะครับ มีลิงก์อยู่ตัวเดียวเหรอเนี่ยเขียวเนี่ย
อืมอืม
เห็นแล้วเหนื่อยใจจังเลย
ลิงกล้าเข้าไหมเราต้องดู ลิงมาไกลนะ
อืม ก็ไม่ต้อง ก็ กำไรขึ้นมาแล้วยุ่งเลยคุณหมายนะ
แดงหมดเลย
กำไรขึ้นมาต้องเสียภาษีด้วยนะ ยุ่งเลยนะ อืม พาดูลิงก์นิดนึงนะครับ
ดูดูลิงก์นี่
เชนลิงก์เขียวนะครับ
อ่าได้นะครับเนี่ย
อืม สลิปพาเข้าที่ต้นทุนประมาณ นี่ ยี่สิบเอ็ด ปลายๆนะครับ
อ่าฮะ
มาสลิปเข้าที่ราคา Open ตรงนี้คือ
ครับผม
ยี่สิบเอ็ด ปลายๆนะครับ ตอนนี้ ยี่สิบหก นะครับ บี ที ซี อ๋อต้องออกมาตั้งแต่
อืม
สี่หมื่นหกพัน แล้วนะครับ อืม ตอนนี้เราอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน นะครับ สี่หมื่นหกพัน นี้ต้องแดงแล้วนะครับ
สี่หมื่น
แดงแล้ว
ครับผม
อีทนี่หนักเลยนะครับ ควรออกมาตอน สามพันหกร้อย นะครับ อืม ตอนนี้อยู่ สามพันสองร้อย คุณไหม ช้อนเลยครับ
เนี่ย
บายดิฟ บายดิฟ
เออใช่ครับผม เขาเขาชอบกันเลยตอนนี้เนาะ
อืม
แต่ผมยังผมยังผมผมเฮ้ยผมยังมีตัวนี้อยู่เลยคุณตั้ง
ไหนครับ โอ้โห
ขอดูเลย นี่
มีคนรักเยอะ
นะ
คุณไหม คุณไหมก็เพื่อนเยอะนะครับ
อืม นี่นี่เดี๋ยวผมหน้าแล้วนะ
แหมมันเขียวก็นึกว่า โอ้ รอบนี้เราจะได้ออกมั่ง แหม
แหม
<laughs>
เขาสาวเขาเรียกว่าขึ้นมารับเลยนะแต่ยังยัง
อ่าครับ อืม
ชะล่าใจครับ
ครับ อยู่กันต่อนะครับ
อืม
อืม
crypto ก็แดง
crypto ก็แดงครับ
แดงหมดเลย
อืม
อืม แดงแดงเพราะภาษีหรือเปล่าคุณตั้ง
แหม ประเทศ ประเทศเราเล็กนิดเดียวนะครับ คุณไหมแหม
นิดนึงนะ
อืม คงไม่มีผลระดับโลกนะครับเนี่ย เหรียญครับนะครับ ครับแดงนะครับ
อืม ขับแดงอ่าเหรียญไทยเป็นไงบ้างดูดิเหรียญไทย
ครับแดงที่ สี่ร้อยสามสิบ นะครับ สี่ร้อยสามสิบแดงครับ
ครับ
ทองคำก็แดง
แดงหมดเลย อืม
อืม
ช่วงนี้ช่วงนี้ดูว่างๆนะคุณตั้งเนาะ
โอ้ ปิดรายการดีกว่ามันแดงไปหมดแล้ว
แดงหมดเลย ใช่ครับผมไม่น่าเทรดอะไรเลย ก็ยังมีคนพยายามอยู่ไหมคุณตั้ง
เอา ก็นั่นน่ะสิครับ ก็มีคนชอบ buy dip ก็มีนะ
<laughs>
เออ
ใช่
เราก็เมื่อก่อนก็เคย buy dip มาจนไม่ไหวแล้วนะครับ
ครับผมอืม
มาขอโชว์คิว
ก็ ก็พยายาม
อาร์
เหลือเหลือน้อยแล้วก็คืออ่าอะไรนะคุณตั้ง อืมเราไม่ buy dip แล้วแต่เรากอดอยู่ก็มีนะ
<laughs> ไม่ต้อง buy มีแล้ว
<laughs>
อ่า เพื่อนๆที่ต้องการข่าวสารจากเรานะครับ
เป็นไง อืม
อ่า แอดไลน์ ไลน์กลุ่มไลน์นี้นะครับ เป็นไลน์กลุ่มปิดนะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่าสมัครบริการนะครับ ก็จะมีข่าวสารจาก
ครับผม
ตัวบอท Monkey เค ที ให้ทุกวันนะครับ
ครับผม
โอเค
ตามกันได้
งั้น สัปดาห์นี้พวกเรามีเท่านี้นะครับ
ครับผม
โอเค พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ผมครับสวัสดีครับขอบคุณครับ